เบลล่างามสง่ามาก เชื่อว่าหลายคนก็ต้องรู้จักกับเธอคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญโดยเธอเป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษ สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้รับฉายาว่าเป็นนางเอกสามร้อยล้าน ซึ่งเป็นที่รู้จักกับบทบาทของกรองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพในเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางจากเรื่องบุพเพสันนิวาสเธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้สังกัดของทางช่องสามและมีผลงานการแสดงออกมาอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่จะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง จากการรับบทบาทสุภาพบุรุษจุฑาเทพ และเรียกได้ว่ากลายมาเป็นขวัญใจของชาวไทยทั้งประเทศจากบทบาทแม่หญิงการะเกดจากบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดอายุครบวัย สามสิบสาม ปีไปหมาดๆสำหรับนางเอกยิ้มหวานเบลล่าราณีแคมเปญที่ในช่วงนี้กระแสฮอตมาแรงมาก งานรุมแน่นแทบไม่ได้หยุดพักทั้งในไทยและต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างล่าสุดสาวเบลล่าก็บินไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้าน เวียงจันทร์ สปป.ลาว ออกอีเวนต์ร่วมงานธนาคารพัฒนาลาว งานนี้สาวเบลล่ามาในลุคสวยหวานดั่งกุลสตรีไทย พร้อมกับแคปชั่นทักทาย สปป.ลาวค่ะ ต้องชื่นชมสาวเบลล่าที่แต่งเรียบง่ายแต่ดูงามสง่าเลอค่าอย่างไร้ที่ติค่ะ